พวกเรากบ
หลาม
วันนี้เรามาอยู่กันในแมป Broken Bones IV นะทุกคน ซึ่งแมปนี้นะครับเป็นแมปที่จะให้เรานั้นพังกระดูกตัวเองเพื่อที่จะได้รับเงินนะฉลาม
เป็นการเจ็บตัวและได้ตังค์สินะเจ้ากบเฮ้ย
ใช่แล้วแต่ประเด็นคือทำไมเราตัวเราดูสลิมขึ้นวะ
น่าจะเป็นเพราะว่าเราออกกำลังกายมาไง
โอ้โห ดูตัวสูงแล้วก็ดูผอมเพรียวแบบสุดหล่อเลยอะดูดิ เฮ้ยฉลามดูด้านล่างสิเห็นไหมเออมีคนโดดลงไปแล้ว
โอ้ย โอ้โฮ เฮ้ย
<laughs> ก็คือแบบนี้คือถ้าเราแบบว่ายิ่งกระดูกหักเยอะหรือว่ายิ่งบาดเจ็บเยอะเนี่ยเราจะยิ่งได้เงินเยอะนะฉลาม
นายได้ทำประกันชั้นหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่ได้ทำเลยว่ะ
มันมีเปิดเป็นบุคคลที่หนึ่งด้วยนะเว้ยมุมมองอะ
เออโอ้โหดูดินี่คือบุคคลที่หนึ่งไอ้กลัวมันเวียนหัวว่ะเดี๋ยวค่อยใช้แล้วกันนะใช้อันนี้ก่อนขอถามอย่างหนึ่งคือนายไม่กลัวความสูงเหรอฉันกลัวนะเนี่ยขาฉันเริ่มสั่นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยฉันไม่กลัวนายเห็นน้ำข้างล่างไหมฉันจะโดดไปถึงตรงนู้นเลยเว้ย
เฮ้ยจริงเหรองั้นมาโดดเลยดีกว่า3 2 1โดด
เออเจอเออเฮ้ยลาก่อนเจ้ากบ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
<laughs> ลาก่อนฉันไม่ไปหรอก <chuckles>
โอ้โอ้โอ้ไอโอ้ยดูทุกคน เออ ฉลามทิ้งผมโดดคนเดียวโอ้ยฉลามนายบังอาจหลอกฉันเฮ้ย
โอ้โฮ ใครจะไปยอมตายง่ายๆกันเล่าเฮ้ย
ผมได้เงินมาทั้งหมด 4,000 ทุกคน
4,000กับการต่อกระดูกคืนทั้งตัวโอ้โฮไม่คุ้มเออไม่คุ้มเลย
<laughs> โอ้ฉลามอย่าหลอกฉันสินายลองโดดลองดูไปโดดพร้อมกันเถอะโดดเป็นเพื่อนกัน
เออก็ได้ๆเฮ้
มา 1 2 3โดดลงไปเลย
ย เฮ้ยอย่า
โอ้โหนั่นไงฉลามอยู่โน่น
เอือโอ้ ไอ้จูอะชะแวบเออโอ้โฮไหลๆอ้าวๆ
เฮ้ยโอ้
ไอ้
โอ้ โอ้ยังเจ็บโอ้โหสีข้างถลอกนายได้เงินมากี่บาทฉลาม
นี่ฉันได้มา1,600
โอ้ได้โคตรน้อยเลยฉันได้มาตั้ง 2,700 แล้วลองหาที่โดดตรงอื่นบ้างไหมลองมาแถวๆฝั่งนี้ไหมฝั่งซ้ายดูจริงๆมันสามารถเปลี่ยนแมปได้นะครับแต่ว่าต้องใช้ตังค์ในการซื้อแมปเปลี่ยนนะทุกคนอ่ะลองเดินเอ้ยทางนี้ขึ้นได้อะ
เฮ้ย ไต่ไต่หน้าผาเจ้ากบโอ้โฮเป็นไงๆ
โอ้ อะไรอะปีนเขาเลยมาที่สูงๆจะได้เอาเงินเยอะๆ
เจ้ากบมานี่เลยนี่สูงๆเลยเฮ้ย
ขึ้นไปบนยอดเลยทุกคนว้าวตรงนี้สูงเหลือเกิน
เอออ้าวๆฉันว้าร์ปอะเจ้ากบเออเขาไม่ให้ไป
อ้าวเดี๋ยว
<chuckles>
งั้นฉันโดดตรงนี้เลยแล้วกันโดดไปเลยวิวแบะอ้าว
อ้าว
ตรงนี้คือไม่มีผลแหละ
เออโอ้โฮเซ็งเลยอะตรงนี้มันมีรูด้วยอะเราอาจจะไปที่อื่นได้ก็ได้นะ
รูอะไรวะเนี่ยเดินไปดูก่อนทุกคน
เออ
รูนี้มันจะพาเราไปไหน
เฮ้ยขึ้นไปได้เหรอเนี่ย
เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ย
ว้าว
อ้าว
อ้าวเออไม่อยู่แล้ว
<laughs> ไปด้วยอุตส่าห์เดินไปมันว่ามาที่เดิม ปัดโถ
เออโอ้โฮ
ลงน้ำลงทะเลจุ่ม
เฮ้ยหวัดดีเจ้ากบเออ
แต่รู้สึกว่าลงทะเลจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ฉลามนี่มันมีให้เราเปลี่ยนแมปได้เราลองกดดู เปลี่ยน map เราจะใช้เงินในการซื้อนะครับนี่ก็คือใช้เงิน 25,000 ในการซื้อก็คือด่าน 2 นะทุกคน และด่านที่ 10ที่ต้องใช้เงิน 5M ในการซื้อเลยนะโอ้โหโคตรแพงแล้วเราก็สามารถที่จะซื้อของพวกนี้ได้ด้วยมีอะไรให้ซื้อบ้างเนี่ย Remove Broken Bone Limit โอ้อันนี้คือแบบกระดูกหักไม่จำกัดเลย25 Robux นี่จะได้ 10 นาทีนะครับ75 จะได้ 1 ชั่วโมงไอ้พวกเติมนี่ผมไม่เติมแน่นอนเก็บเงินให้ได้ 25,000 แล้วไปด่านต่อไปดีกว่าฉลามไปเริ่มเก็บเงินได้เลยโดดทางนี้ดีกว่า
ใช่
โดดไปเลย
เก็บไปกันเลย
ห้ามลงตรงน้ำดีกว่าทุกคนมาทางนี้ดีกว่าโอ้ยกระดูกไม่เหลือชิ้นดี
เออโอ้โฮ
ล่วงโอ้ย
โอ้โฮโอ้โฮหลังถลอกโอ้โฮโอ้ย
ฉลามล่วงตามมา โอ้เอามา ฮู้ฮู้ โดดไปเลยกระแทกต้นไม้ฟิว แบะ โอ้ย
โอ้โฮ เป็นไงเจ้ากบ
เอ้ย กระดูกหักไปเท่าไหร่21 26 28โอ้ยเลือดออกเลยได้เงินมา 24,000 ว่ะโหโคตรแพงเฮ้ยเอาหวังงั้นเราโดดรอบนี้แล้วสุดท้ายแล้วเราไปด่าน2เลยดีกว่าไหมโดดเลย
โอเคอือลงทะเลเลยนะเจ้ากบ
แบม
เออโอ้โฮตีลังกาโอ้โฮ
แบมโอ้ย
โอ้โฮ
โอ้ย
<chuckles>
ตัวนายกระแทกฉันนี่เลยซื้อด่าน2โอเคเราไปด่าน2ได้เลยเฮ้ยด่านใหม่ใช่ไหมนี่คือด่านใหม่ใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันดูสูงกว่าเดิมอะ
เฮ้ย อ๋อด่านใหม่เจ้ากบมันสูงกว่าเดิม
อยากเห็นคนไทยบินได้โอ้ยสูงมาก
โอ้โฮ อุ๊ยๆๆโอ้โฮอย่างกับเครื่องบินโอ้โฮ
โอ้ยโคตรสูงเลยกระดูกต้องหายเยอะแน่นอน
โอ้โฮ โอ้
นี่ ล่วง ได้เงินมา 12,000 ว้าว
โอ้ฉันได้มา17,000ว่ะเจ้ากบ
โอ้โหโคตรเยอะเลยโคตรสูงเลยนะครับเนี่ย โอ้โหลงอย่างสวยตีลังกาหมุนไปหลายรอบเท่สุดๆ
ไปแล้วจ้ะโอ้โฮ
โอ้ยฉลามบิน
เออโอ้โฮอะช
โอ้สูง
เออๆโอ๊ย
กระแทก กระแทกอีก
โอ้โฮโอ้โฮ
เอาอีก
เออ
โอ้โอ้โหเฉียวต้นไม้
โอ๊ย
ไป
เฮ้ย
จูโฮโฮโฮ
อ้าว
อ๋อลงไปแล้วบ๊ายบาย
อาฉันไม่ลง
เฮ้ย
<chuckles>
แบม กระแทกไปหนึ่งทีอันนี้รอบสอง รอบสาม สี่โอ้ยดู map ต่อไปก่อนว่า map ต่อไปราคาเท่าไหร่ map ต่อไปราคา100,000นะฉลามจำไว้ฉลามเราลองโดดแบบ first person ไหมนี่โดดแบบนี้เลยโอ้โห
โอ้โฮแนวจริงเหรอ
น่าจะมึนหัวน่าดูนี่ขนาดไม่โดดแล้วยังเวียนหัวเลยเนี่ย
เออนั่นดิ
เดี๋ยวจะลองโดดดูแล้วกันทุกคนแบบ first person ไป
เออ
ฟิ
เออไปด้ว
ว โอ้โหเสียวเสียวเสียวโอ้ยหมุนหมุนหมุน
ย
หมุน
โอ้โฮฉันก็กลับเป็นบุคคลที่ 3ดีกว่า
โอ้โหโอ้โห
<laughs>
นี่คือมุมมองคนตกเขาใช่ไหมเนี่ยโอ้โหช่างเวียนหัวจริงๆฉลามรู้สึกว่ามันจะมีให้เราอัปเกรดด้วยเวยผมจะลองซื้อเป็น break level ละกันลองซื้อดูโอเคเลเวล1 อ่ะอัปเกรดไปทุกคนมีกระโดดสูงตรงนี้อัปเกรดไปเลย แล้วก็นี่ครับอัปเกรดไปไม่รู้คืออะไรอัปเกรดไปก่อนหลังจากอัปเกรดมาแล้วทุกคนลองโดดดูดีกว่าว่ามีความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าโดดไปเลยเฮ้ยรู้สึกลงเร็วขึ้นโอ้คิดเองหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน
ไปกันเลย โอ้ เฮ้ยพอน้ำหนักเยอะขึ้นหรือเปล่าเจ้ากบโอ้โฮนายอ้วนขึ้นเปล่าเนี่ย
โอ้ เอามาเดี๋ยวลองโดดใหม่ดีกว่าฟิวเฮ้ยเนี่ยมันลงเร็วขึ้นมากเลยเนี่ยดูดิ
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้โห ท่าสวยโอ้โหต้นไม้ทิม อุ้ยรูปร่างบิดเบี้ยวฉลามรีบเก็บเงินให้ถึงแสนดีกว่าไหมจะได้ไปด่านอื่น ว้าว
เฮ้ยก็ดีนะ
โดดลงมาแล้วก็กระแทกพื้นตรงนี้
เออ
กระแทกไปกระแทกหิน หินอะไรเจ็บ โอ้ย YouTube จะติดเหลืองนะตอนนี้มีเงิน100,000แล้วเว้ยเดี๋ยวโดดอีกรอบหนึ่งแล้วกันฟิว หมุนหมุนโชว์นี่หมุนอย่างเท่ แบม ลงทะเลเปล่าไม่ลง โอเคโอ้ย
<chuckles> อะไรเจ้ากบ
อยู่ๆมีแสงจ้าขึ้นมาคืออะไรวะแสงจ้าแบบฟรีเหมือนแบบหูวิ่งอ่ะเหมือนหูวิ่งเลยเมื่อกี้
เฮ้ยมนุษ ย์ต่างดาวลักพาตัวนายหรือเปล่าโอ้โฮ
นายนี่ไปทั่วจริงๆเลยนะเฮ้ยทุกคนรู้สึกว่าจะมีลูกโป่งให้เราด้วยเว้ยฮีเลียมบอลลูนเป็นลูกโป่งฮีเลียมอ่ะลองซื้อที่10,000นะทุกคนมาทำอะไรได้ครับเขาบอกให้เรากด shift กด shift เพื่อ โดดลงแล้วก็กด shift อ่ะ อ๋อ
เฮ้ยนายบินเหรอเจ้ากบ
ใช่มันจะลอยขึ้นโคตรสูงเลย แล้วมันก็ค่อยตกใช่ไหม
เฮ้ย
นี่มันก็ค่อยตกลงมาแบบนี้โอ้โหดูตกท่านิ่งด้วยเนี่ย <laughs> โอ้ย
เป็นไงบ้างเจ้ากบ
โอ้โห
เจ็บหรือเปล่า
ก็คันๆนิดนึงได้เงินมา30,000ว่ะทุกคนฉลามเนี่ยต้องซื้อแล้วแหละลูกโป่งเนี่ยดีจริงเดี๋ยวมาโดดรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวจะไปด่านอื่นแล้ว1 2 3โดดเลยกด shift
เฮ้ยอย่าเออกด
กด shift
shift เออ
โอ้โหเห็นไหมมันจะลอย อ้าว
อ๋อกด shift ค้างเหรอโอ้โฮ
ใช่กด shift ค้างฉลามโคตรสูงเลยแล้วก็กระแทกพื้นแบบแรงๆไปเลย
เฮ้ย เออ
เอาแรงๆที่สุด แรงๆที่สุดในโลก โอ้โห
โอ้โฮตัวแตกกระจาย
สไลด์ ขานี่หักเลยได้เงินมา10,000โอ้น้อยเหลือเกินเดี๋ยวเราเปลี่ยนแมปเลยดีกว่าทุกคนไปด่านที่3ดีกว่านะนี่เลยด่าน3คืออยู่ที่เดียวกันแต่ว่าสูงขึ้นแค่นั้นเองทุกคนโอ้แล้วตรงนั้นคือแบบเป็นด่านอะไรวะเนี่ยด่าน10หรือเปล่าเนี่ยสูงๆตรงนั้นนะลองโดดเลยฉลามไหมแล้วก็กดชิปค้างฟิวให้มันสูงกว่าเดิม นี่
อิวโอ้โฮ
หมุน แล้วก็ลงไป โอ้แต่มันสูงมาก
เฮ้ยบินโอ้ยอย่างกับ Iron Man พุ่งลงโอ้โฮ
กระแทกแรงๆเลย
โอ้โฮ
คอแรงๆโอ้ยภาพเบอร์ว่ารักแถบแบบว่ารักเธอ
โอ้โฮสวัสดีเจ้ากบโอ้โฮเจอกันอีกแล้วอ๋อ
ขาแกว่งเฮ้ยได้เงินมา60,000ว่ะเฮ้ยโคตรเยอะ เบมไหลไปไหลไปแบบแรงๆขอแรงๆที่สุด เออ
คือโอ้โฮเฮ้ยฉันภาพเปลี่ยนสีเลยเจ้ากบโอ้
ใช่ใช่มันจะมีบางช็อตที่แบบถ้าแรงเกินภาพมันจะเปลี่ยนเลยอะแบบวิ้งเลยใช่ไหม
เออภาพเปลี่ยนเป็นสีม่วงเลยอะ
อุ้ยอันนั้นน่าจะหนักมากๆเลยเนี่ยฉันไม่เคยเจอ เฮ้ ฉลามลองทำเสียงเจ็บเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยสิ
เจ็บเออเจ็บโอ้โฮเจ็บโอ้โฮ
มันญี่ปุ่นตรงไหนวะเนี่ย
เออ เฮ้ยเสียงเจ็บมันมีเสียงแยกประเทศด้วยเหรอเจ้ากบอุ๊ย
อ๋ออ้อยนี่ไงภาพม่วง โอ้โหย
เป็นไงเจ้ากบโอ้โฮเทาไปเลยใช่ไหม
โอ้ยยังเจ็บอ่ะ โดดไปตรงหินที่มันแหลมๆอ่ะเจ็บมาก เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยโดนหิน
เฮ้ยเป็นไงบ้างเจ้ากบ
ขอโดนหิน เออโคตรแรงขอดูรอบนี้ทุกคนโคตรเจ็บแน่นอน เจ็บถึงซวงบอกเลย
เฮ้ยอืม
ฟิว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 เฮ้อ โอ้ไม่เจ็บเท่าไหร่วะโอ้ โอ้ยซื้อแมปใหม่ดีกว่าไปสูงขึ้นกว่าเดิมเอาสูงขึ้นกว่าเดิม นี่ไปเลยทุกคนตอนนี้มีเงินอยู่ 28,000 เดี๋ยวมาอัปเกรดดีกว่าทุกคนโอเค อัปเกรดไปเวล1เยอะๆเลยอัปเกรดไปให้หมดเยอะๆไม่รู้ว่าคืออะไรอัปเกรดไปก่อนนี่อัพจนหมดแล้วตอนนี้ไม่มีตังค์แล้วมีอยู่235เองมาลองโดดเลยดีกว่าฉลามตรงนี้
อี
โดดเลย
โอเค
ไป
เออไปกันเลย
ปึ๊บแล้วก็ใช้ลูกโป่ง
โอ้ลูกโป่งบิน
ฟิ ว โอ้ยยังสูง
โอ้โฮ
โอ้นั่นไงมีด่านตรงนู้นด้วยเอาว่ะทุกคนตรงนู้นก็มีเมือง โอ้สูงมาก เอ้ยภาพวิง
โอ้โฮบิงเออ
ถึงกับบรรลุธรรม
เออเออโอ้โฮโอ๊ยลงทะเลเลย
ขอแรงๆแล้วกันรอบนี้ โอ้ย
เฮ้ย
ภาพเบลอว่ารักเทศ
เออ โอ้โฮ เออโอ้โฮโดนกระแทกแบบอุ๊ย360 องศา
โอ้ย ลวงไป
เออ เออโอ้โฮ
สไลด์ย่าทุกคน
เฮ้ยๆเจ้ากบดูนะเดี๋ยวฉันจะแกล้ง FC คอยดูนะเจ้ากบ
แก้ไง
งี้เลยอย่างงี้เลยเราจะโดดไปแล้วก็ขี่บอลลูนกลับมาไง
โอเค เออหลอกแบบว่าเหมือนเราจะโดดใช่ไหมแล้วเราขี่บอลลูนกลับ1
ใช่
2 3โดด
เออ
ปึ๊บแล้วกลับมา
โอ้กลับไม่ถึงเฮ้ยเฮ้ยฉันไม่ยอมใครสนใจปลูกต้นไม้นะครับก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลย35 บาทเท่านั้น
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายไปฉลามโดดรอบสุดท้ายดีกว่าโดดพร้อม FC สุดที่รักไป
บ๊ายบาย
โดดบ๊ายบายทุกคนวิ
โอ้โฮไม่กดลม
ว